แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมจักรดาว ไดมอนด์98 ครับ
เมื่อกี้พี่เห็นโอ้โหซ้อมหนักมากนะครับซ้อมหนักมากี่วันแล้วเนี่ยน้องชาย
ซ้อมหนักจริงๆเลยคืออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
ครับ
คือโหมหนักเลย
โหมหนักเลยครับ
แต่ว่าเราเข้าค่ายซ้อมเนี่ยมาประมาณกี่วันละ
เข้าค่ายมาเป็นเดือนครับเดือนกว่าครับผม
เป็นเดือนแล้ว แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาไปไหนมาบ้างอ่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็กลับไปบ้านได้
อืม
ไปอยู่กับพ่อกับแม่ครับผมที่สุรินทร์ครับ
ครับ ที่ไหนนะสุรินทร์ปะ อ๋อแล้วก็1 เดือนที่แล้วก็เริ่มเข้าค่ายซ้อมแล้ว
ครับผมครับ
นะครับตอนนี้ถือว่าร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร่างกายก็80กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นตอนนี้บอกว่าเริ่มคุมน้ำหนักแล้ว
ครับพอครับเริ่ม
เหลือประมาณกิโลฮะ
เหลือประมาณ เกือบ2 โลครับประมาณ
ไฟนี้คุมประมาณกิโล
ไฟนี้คุมเกือบ4 โลครับ
ไปปล่อยเรากิโลนะฮะ
ปล่อยก็57เกือบ58ครับ
อ๋อก็3 โลกว่า
ครับ
กิโลต่อยประมาณ54 โล119 ปอนด์
ครับ
เอมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้เราบ้างฮะ
คุปตั้มก็เน้นๆเลยไฟนี้ก็จะมีมังกรทอง
ครับ
ครับ
อ่า
มังกรทองก็จะมีปืนกลเข้ามาช่วยบ้างนิดหน่อยครับ
เป็นคนไดมอนด์98
ครับ
มีพวกฤทธิเดชไหม
ครับพี่ฤทธิเดชนานๆจะได้เข้ามาช่วยครับ
ครับก็ถือว่าตัวใหญ่ๆทุกคนเลยเนาะ
ตัวใหญ่ๆทุกคนเลยครับ
เราเจอกับบุญชนะนายกเอท่าศาลาเคยเห็นน้องชายน้องเขาต่อยไหม
ครับ ก็เคยดูผ่านๆแต่ก่อนนะครับ
เป็นไง
แต่ก่อนเวทเขาก็จะเป็นเวทที่เล็กกว่าเขาก็เป็นมวยฝีมือรอบจัด
ครับ อ่า
ครับ
ฝีมือดีนะ
แต่ ครับพอรู้ว่าได้ประกบได้เจอเขาจริงๆก็ต้องไปดูเทปใหม่อีกรอบครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นมวยชกยากเหมือนกันฮะ
อ่า ฝีมือดี
แล้ว ครับฝีมือดี
อืม
ครับ
ครับ แล้วมองอาวุธเขาน่ากลัวตรงไหนบ้าง
คือ ความน่ากลัวของเขาคือเป็นมวยสองแข้งสองกาดนั่นแหละครับคือ
อ่า ครับ
เร็ว
อืม
ฉาบฉวย
ครับเราต้องต่อให้เขาอีก2 ปอนด์เลย
ครับ
เป็นไง2 ปอนด์ที่เราต่อให้เขาคิดว่ามันจะมีผลยังไงบ้างไหม
ผมว่ามันมีผลสำหรับผมนะ
<laughs> นะ
แต่เขาเองก็
อืม
มาแทนอะเนาะครับ
ครับอืม
มันก็ต้องเป็นตามนั้นอยู่แล้ว
ก็เพื่อความเหมาะสม
ครับเพื่อความเหมาะสม
นะครับ ย้อนกลับไปไฟต์ล่าสุดที่เราชกไว้เนี่ย ประมาณเดือนไหนจำได้ไหมครับ
ประมาณเดือนมีนาครับล่าสุดชกกับพี่สถานฟ้าครับ
ที่ช่อง 7ใช่ไหม
ครับ
อ๋อไฟต์นั้นเราชนะ
ไฟนั้นชนะครับ
เดือนมีนาแล้วหลังจากนั้นก็หยุดยาวเลย
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ชกกับสถานฟ้า
ก็ชกกับสู้ศึกสพันนุชครับ
ชนะสู้ศึก
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับไปอีกไฟต์หนึ่ง
ก็แพ้เอกวายุครับ
อ๋ออันนั้นคือไฟต์แรกที่เรากลับมาเลย
ไฟ ครับที่กลับมาครับ
โอ้โหหยุดไปประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย
ครับ
คิดว่ามันจะมีผลต่อเกมการชกป่ะ
ถามว่ามีผลต่อเกมการชกไหมคู่ชกที่ผมจะชกด้วยมันก็หยุดมันเหมือนกันครับใช่ไหมฮะ
ก็หยุดพอกัน ใช่ใช่ใช่ อ่า
ถ้ามีผลกับผมก็ต้องมีผลกับเขาด้วยครับ
อ๋อก็คือไม่ได้มีเสียเปรียบได้เปรียบตรงนี้เพราะหยุดนานเหมือนกัน
ครับ แต่ผม ครับแต่ผมจะได้เปรียบตรงที่ผมมวยในรายการแล้วผมก็ซ้อมต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่รู้ว่ามีรายการชกกับ
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
เอกลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ก็สับคู่ไปชกกับ
ครับ อ๋ออ๋อ
คนอื่น แล้วก็รู้ว่าจะได้ชกกับเพชรภูซาง
อ่าอ่า
เพชรภูซางก็แจ้งถอนก็นั่นแหละครับแต่ผมก็ซ้อมมาตลอด
อืมก็คือเราจะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าซ้อมมาตลอด
ครับในการฟิตซ้อมเราซ้อมมาตลอดครับ
อืมอ๋อเปลี่ยนคู่ชกมาสองคนเลย
ครับ
จากเอกลักษณ์มาเป็นเพชรบุษาง
ครับ
แล้วสุดท้ายเพชรบุษางก็ถอน
ครับ
มาเป็น บุญชนะ
ใช่ครับ
คิดว่า สามคนเนี่ย คือคนไหนชกง่ายสุด
ก็
เอกลักษณ์เพชรบูซางบุญชนะ
เพชรภูซางเป็น เพชรภูซางเองผมก็เคยชกกับเขามาผมก็รู้ทางเขาแล้วครับ
อ่า อืมแต่บุญชนะยังไม่เคยนะ
บุญชนะไม่เคยเจอมันก็หวั่นๆด้วยครับ
อืม
แล้วอีกอย่างมันต่อน้ำหนักด้วย
อ่า
ถึงความพร้อมเขาจะไม่
ครับ
เท่าเราแต่ว่าเขาได้น้ำหนักแล้วเป็นมวยทรงอย่างนั้นด้วยครับ
ครับ อืมชกยากนะ
ครับ
อืมแล้ววางแผนยังไงเกมการชกไฟนี้
วางแผนก็ พยายามเก็บอาวุธเขาให้ได้ครับ
อ่า
ไม่ประมาท
ครับ
ครับผม
จับในไหมจับในไหม
จากถ้าจับในได้ก็ต้องตีแต่ว่า
อืม
รูปแบบการกติกามันไม่เหมือนเดิมแล้วครับมันยาก
ครับคือปั้มไม่ได้นาน
ครับมันก็เลย
แล้วมันจะยากกับเราไหมอ่ะปั้มไม่ได้นาน
ผมว่ามันมีผลแน่นอนครับกับผม
ครับ
ครับ
อืมก็ตีให้ไวๆใช่ไหม
ครับแล้วเราก็ต้องมีลูกอื่นเข้าไปเสริม
ครับ
ด้วยครับ
อืมศอกไหมมีอะไรบ้าง
ก็มีอยู่แล้วมันต้องมีทุกอย่างนะครับ
อืมอืมอ่าเห็นพี่เดียทีมงานพี่เอกอัดฉีดไหมไฟนี้
ครับ ก็อย่างต่ำก็มีอยู่แล้วครับ10,000 ครับ
อ่าก็คงจะมีอีกเพิ่มอีกในวันชก
ครับ
ใช่ไหมครับ
อาจจะครับ
อ่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนคลับเราหน่อย
อาจ ก็ฝาก FC แฟนคลับจากดาวทั่วประเทศนะครับก็อย่าลืมนะครับช่อง 7 อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม 63 นี้ จักรดาวจะชกเป็นคู่เอกชกกับ
ครับ คุณชนะ
บุญชนะนายกเอท่าศาลาก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่และ จะคว้าชัยชนะไปฝาก FC แฟนคลับ ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ 29 ครับ
โหคิดว่าจะชกได้อีกนานไหมเนี่ย
ผมคิดว่าถ้า
มองไว้ประมาณกี่ปี
วางไว้อีกสัก2 ปี
2 ปีใช่ไหมครับก็
ครับถ้า
ไป
2 ปีนี้คือถ้า
อืม
เรายังยืนไหวถ้าสภาพเรายังได้
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าก็ดูเป็นไฟต์ๆไป
ครับเป็นไฟๆไปครับ
ใช่ไหมฮะ โอเคแต่ว่าก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกไฟต์
ครับทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ